ศิษย์เก่าโรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราชรุ่น แปดสิบเอ็ด จัดงานร่มจันทร์สัญจรครั้งที่ ยี่สิบสอง ตอน Mini วาย ทู เค Returns ดึงศิลปินลิฟออยสร้างสีสัน เป็นสถาบันการศึกษาที่ก่อตั้งมานานถึง หนึ่งร้อยเจ็ด ปี สำหรับโรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราช โรงเรียนเก่าแก่แถวหน้าของจังหวัดนครศรีธรรมราช และเพื่อเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างครู ลูกศิษย์ รุ่นพี่ รุ่นน้อง ได้มีการจัดงานร่มจันทร์สัญจรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการจัดงานครั้งที่ ยี่สิบสอง ในคอนเซปต์ Mini วาย ทู เค Returns โดยงานครั้งนี้จัดขึ้นโดยคณะศิษย์เก่าโรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราชรุ่น แปดสิบเอ็ด นำโดยคุณทัศวียากุลวงศ์ ภายในงานมีศิษย์เก่าครูก้อยนัชชาลอยชูศักดิ์ ภรรยาของนักร้องดังเจมส์เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์มาร่วมงานค่ะ
จัดงานในครั้งนี้นะคะคือเป็นการสร้างความสัมพันธ์นะคะของศิษย์เก่ากัลยาณีทุกท่านค่ะกัลยาณีเนี่ยเรามีรุ่นพี่รุ่นน้องที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ
อ๋อโอเค อ๋อได้เลยครับยินดี
การจัดงานร่มจันทร์สัญจรและร่มจันทร์กัลยาณีเป็นการรวมศิษย์เก่าหลากหลายรุ่นเลยค่ะ ให้มาเจอกันค่ะ เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับกัลยาณีค่ะ และสำหรับรายได้ต่างๆ ที่เราได้ในงานนี้นะคะ ก็จะไปนำไปสมทบสำหรับกัลยาณีซึ่งเป็นโรงเรียนอันเป็นที่รักของพวกเราทุกคนค่ะ ค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้วิธีการเข้าไปหารุ่นพี่แต่ละรุ่นนะคะ แล้วก็กัลยาณีเนี่ยเขาจะมีความเหนียวแน่นมากๆตรงที่ว่าเขาจะมีความรักกัลยาณีเขาอยากจะมาร่วมงานค่ะ แล้วงานตรงนี้เนี่ยเรามีการจัดกันมาทุกปีหลากหลายปีแล้วค่ะ แต่เมื่อเรา contact ไปหารุ่นพี่ทุกรุ่นก็ตอบรับค่ะ ใช้เวลาก็ค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็คือประสบความสำเร็จแล้วนะคะ สามารถรวมรุ่นพี่รุ่นน้องได้ถึงเกือบห้าร้อยท่านเลยค่ะ
ครับคือทาง Perfect Group เราก็ยินดีครับคือจริงๆผมเป็นคนอินกับเรื่องการกตัญญูรู้คุณนะครับการกลับไปตอบแทนนะครับโรงเรียนที่เราศึกษามานะครับและเพื่อนภรรยาก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่ด้วยนะครับก็ถ้าเกิด กัลยาณีมีงานแบบนี้นะครับก็บอกทาง Perfect ได้นะครับทางเรายินดีสนับสนุนนะครับคือจริงๆเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับโอกาสที่ทุกคนแต่ละรุ่นจะมารวมกันเนี่ยเป็นเรื่องยากมากนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางทีมจัดงานนะครับที่สามารถรวมศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันได้ถึงปัจจุบันนะครับ
ก็อยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้มานะคะ เพราะว่าการที่เรามาเจอกันในวันนี้ค่ะ เหมือนเราได้ย้อนวันวานกลับไปในสมัยที่เราเด็กๆ มาเจอเพื่อนๆที่เรารัก เจอครูบาอาจารย์ที่เราเคยเคารพรักนะคะ เป็นการที่ทำให้เรามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ ย้อนวันวานกันค่ะ ก็ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้มางานนี้ก็คือรอบหน้าต้องมาค่ะเจเจซีเขาปังอยู่แล้วค่ะเขาเป็นระดับประเทศอยู่แล้วนะคะ ก็ทำให้งานวันนี้ค่ะ สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ทุกทุกงานเนี่ยก็คือเกิดจากสปอนเซอร์ต่างๆ ที่ให้ความสนับสนุนเราด้วยนะคะว่าจะเป็นพี่ภูมิจาก Perfect Group นะคะ หรือพี่เจตนะคะจาก พี เจ บี อ่านะคะและครูก้อยจากเบบี้แอนมัมนะคะ
สนุกมากครับ ปกติมาทุกปีอยู่แล้วครับ แล้วก็ยินดีที่สนับสนุนนะครับ รุ่นพี่รุ่นน้องของกัลยาณีอยู่แล้ว เพราะว่าเรามาด้วยความรักจริงๆครับ ในส่วนของพี่มาในนามของ พี เจ บี Jewelry นะครับ เป็นร้านเพชรที่ได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องกัลยาณีเยอะมากๆเหมือนกัน เราอยู่กันแบบพี่น้องแล้ววันนี้คือสนุกมากๆครับ ขอบคุณครับ
ก็สำหรับตัวก้อยก้อยเป็นศิษย์เก่ากัลยาณีแล้วก็ยังเป็นครูของกัลยาณีด้วยก่อนที่จะลาออกปัจจุบันก็อยู่บริษัทเบบี้แอนด์มัมนะคะก็เป็นสปอนเซอร์ก็เกือบทุกปีนะคะก็วันนี้ดีใจมากๆเจออาจารย์ แล้วก็เจอพี่ๆค่ะเราก็สัญญาว่ารุ่นของเราเราก็จะจัดงานสืบสืบเนื่องแบบนี้ต่อไป
ถ้าเป็นยุคที่เราเราเคยชื่นชอบเพลงเขาเลยกันเนาะก็เป็นธีมที่ว่าเราจัดธีม วาย ทู เค ก็คือย้อนอดีตกันนะคะ แล้วก็ศิลปินที่เราเลือกมาก็จะเป็นความสนุกในวัยนั้นนะคะ
คงไม่มีเพลงใหม่มาโชว์แน่นอนฮะ
ก็เป็นเพลงเก่า
เป็นเพลงเก่าล้วนๆได้จะเป็นเพลงของพวกเราเนี่ยแหละครับ แล้วก็เป็นเพลงในค่าย ไอ เอส ที่เราเคย ดูแล้วน่าจะวัยเดียวกัน
เดียวกัน
วัย เก้าสิบ เหมือนกัน ครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะขอบคุณสื่อมวลชนด้วยแล้วก็ขอบคุณศิษย์กับกัลยาณทุกท่านขอบคุณพี่ลิปพี่ออยด้วยนะคะ ที่มาสร้างความสนุกในวันนี้ค่ะให้งานของเราสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะคะ